อาการก็เริ่มปกติแล้วดูดิแบบมันเริ่มแบบร่าเริงหน่อย มันก็จะหน่อยหน่อยแล้วก็เพิ่มขึ้นไป แต่ถ้าลงก็คือแย่แล้วต้องไปหาหมอ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตอาการขุนศึกกันหน่อยนะครับผม นี่นะครับ หนุ่มน้อยของเรานะครับ ขุนศึกแก้มป่องของเรานะครับ นี่นะครับผม นี่ฮะ นี่นะคุณบานะครับผมนี่นะครับ คุณบาเรานะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะฮะ เป็นไงครับขุนศึกตอนนี้คุณบาเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ครับดูเลยครับ มาดีนะครับ
<laughs> สบายดีมากเลยเนาะหายดียังครับ หายดียัง
หายดีแล้วครับ
หายดีแล้วเนาะ
พรุ่งนี้ก็จะลงไปกินกล้วยแล้ว
กินกล้วยเหรอ
เข้าประจำตำแหน่งแล้ว
โอ้โหพรุ่งนี้ก็จะไปรับท่องเที่ยวแล้วเนาะไปอยู่กับเพื่อนๆได้แล้วนะครับผม
ไปอยู่กับคุณยาย
คุณยายบุญคุณยาย ไม่มานะครับ ไปอยู่คุณยายไม่มา ก็ดูแบบตื่นเต้นแล้วนะครับผม นี่ฮะดูขุนศึกเรานะครับ ก็หายดีแล้วนะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับขุนศึกเรานะครับ ผมนี่นะครับ
ถอยถอย
เดี๋ยวอาการดูแล้วก็ปกติดีแล้วก็หายดีแล้วนะครับ
ถอยก่อน
นี่ฮะ กินดีแล้วนะครับ ดูครับกลมฮะอ้วนกลมเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะคุณบาเนาะแล้วเขากินตลอดเนาะ
ดีดี กินแบบปกติแล้วแต่
กินปกติแล้ว
วันแรกเนี่ยคือโอ้โหหนักเลยไม่ค่อยกินเลย
ไม่ค่อยกินเนาะนี่นะครับ
แบบเบื่ออาหารอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นวันที่ 4ป่ะเนี่ยใช่ไหม
ครับใช่แล้วครับ
วันที่4นะครับ ก็ขุนศึกก็หายดีนะครับ ก็อาการถ่ายท้องก็จะประมาณ4 หรือ 5 วันนี้เนาะ
ครับผมประมาณไม่เกิน5 วันนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิน 5 วันนี่ก็จะผิดปกติอีกแล้ว
ประมาณนี้ <laughs> นี่นะครับ ผมขุนศึกเรานะครับ ก็กินดีนะครับ กินดีมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกระท่อมของเรานะครับ ผมนี่นะครับ กระท่อมที่อยู่บนดอยนะครับ ผม บรรยากาศตอนนี้ก็ อากาศดีมากนะครับ ฝนตกอ่อยๆอยู่นะครับ ตกไม่เยอะนะครับ นิดนึงเองนะครับ ผม นี่นะครับ กำลังกินหญ้าอยู่เลยนะครับ แต่ละเชือกนะครับ นี่นะครับ ขุนศึกเรานะครับ ก็หายดีปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ ยังได้กินยาไหมคุณบานวันนี้
ยาไม่ได้กินนะครับ
ไม่ได้กินแล้วเนาะคือ
กินล่าสุดเมื่อวาน
เมื่อวานเนาะวันนี้ก็หยุดละหยุดกินอ๋อ
กินแล้ว
หายดีแล้วเนาะ
ก็หาดีแล้วก็ไม่กินครับ
ก็หายก็ไม่กินแล้วเนาะนี่นะครับผม
หนัก
นี่ก็นอนเฝ้าทั้งคืนเลยเนาะใช่ไหม
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวันนะตั้งแต่ป่วยใน4 วันวันนี้ก็จะนอนที่ปางวะเนี่ยนอนที่กระท่อมป่ะ
ก็ ส่วนมากก็จะนอนที่นี่นะครับ
อ๋อ
เขามีที่พักให้นะครับ แต่อยากเลือกมานอนตรงนี้นะครับ
<laughs>
90% ก็คือส่วนมากก็จะนอนที่นี่นะครับ
ก็คุณมาเราก็จะส่วนมากก็จะมานอน
เพราะว่าที่นี่ก็มีอะไรทำเยอะแยะ
นะ
เห็นไหมครับ
นี่นะครับน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ เป็นกระท่อมบนดอยนะครับ อากาศดีมากนะครับ นี่นะฮะก็นอนอยู่ใกล้ชิดช้างอะเนาะ
แต่ถ้ากลับที่ห้องก็คือไม่ได้ทำอะไรแล้ว
อยู่ใกล้ช้างก็จะดูแลเขา
แต่ถ้าอยู่ใกล้ช้างอย่างเงี้ยเราก็คอยทำความสะอาดแล้วก็ปลูกหญ้าปลูกป่า หาเห็ดหาหนอ เพียบเลยครับ
นี่นะครับผม ก็คุณศึกเราปกติดีแล้วนะครับนี่คุณบานเราก็ ช่วงคุณศึกไม่สบายเนี่ยก็นอนตลอดทั้งคืนเลยนะครับ นอนกันบนกระท่อมนี่ของเรานี่นะครับ บนดอยนะครับใกล้ๆคุณศึกเรานะครับผมนี่ฮะ ดูนี่ครับ หูสะบัดเร็วมากนะครับ กินหญ้าก็กินดีนะครับ
ถ้าสังเกตวันแรกคือหูเขาจะแบบ
ช้ามากใช่ไหม
นิ่งๆแบบ เฉยๆแบบ ไม่ค่อย กระดุกกระดิกอะไรเลย
<laughs> โอ้โหนะครับ
เขาไม่กระดุกกระดิกคือเขาปวดท้องแบบ
ปวดท้องอะเนาะ
เขาปวดไง
อ๋อ
คือเขาปวดคือเขาพูดไม่ได้เขาก็จะทำแบบ
พยายามนิ่งๆใช่ไหม
พยายามยืนนิ่งๆแล้วก็ทำหน้าเหมือนเศร้าๆครับซึ่งเขาเศร้าจริงๆ
เศร้า <laughs> เศร้าจริงๆ ทำหน้าเศร้าๆแล้วคุณศึกนะ แกล้งหรือเปล่าคุณศึก ไม่ได้แกล้งนะครับอีกอะ
ตอนป่วยไม่มีใครแกล้งครับ
<laughs> โอเคนะครับ คุณศึกเราก็บอกเลยว่าหายดีปกติแล้วนะครับผม อ้าวนะครับ นี่บรรยากาศ บนดอยนะครับ ช่วงเย็น ที่ปางช้างของเรานะครับ อากาศดีมากนะครับผม นี่ไงคุณซับ นี่คุณซับเรานะครับผมว่าไงจ้าคนสวย คนสวย
โอเค
คนสวยมากเลย
โอเคอะโอเคอะ
ว่าไงคุณศึกหายดีแล้วนะ แป้นจ๋า แป้น แป้นคนสวย โอ้โหดูนะครับ
คนดำ
<laughs> คนสวย บอกคนสวยไม่ได้เลยนะครับผมดูดิครับ แหม วันนี้ไปไหนมา แป้นคนไหนมา แป้น แป้นอยู่ในป่าใช่ไหมลูก อยู่ในป่าใช่ไหม ใช่ไหม อยู่ในป่าใช่ไหมลูก ไม่ว่างจะกินอยู่นะครับผม <laughs> นี่นะครับ คุณซับเราก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็กินหญ้าอยู่นะครับผม กลับจากป่ามาก็กินหญ้าต่อนะครับผม
นี่หยุดกินน้ำ
ก็คุณสึกกินน้ำเลย
ตอนที่เขาป่วยคือเขาจะไม่แบบกินน้ำก็ไม่กินแบบอารมณ์แบบไม่อยากกิน
โอ้
นี่คือปกติแล้วนะครับ
ปกติแล้วกินน้ำกินหญ้าเนาะ
ถ้าเขาไม่กินน้ำไม่กินอะไรนี่คือน่าเป็นห่วง
โอ้โหนะครับ นี่นะครับผม ดูดิครับ หวังว่าอีก2 วันนี้คงจะ ร่าเริงกว่านี้เนาะ
ครับผมตรงนี้ก็น่าจะร่าเริง
อ๋อวันนี้ถือว่า
วันนี้ก็ร่าเริงนิดหน่อยแบบ ซ้อมไปก่อน ตอนบ่ายเมื่อกี้ไลฟ์สด
อ๋อ ก็น่าจะร่าเริงกว่านี้นะพรุ่งนี้ ถือว่ากินหญ้าดีนะครับ ท้องก็ใหญ่นะครับอึก็ปกติดีนะครับ
เขาก็จะต้องแบบคอยปรับไปไม่ใช่ว่าวันนี้หาปุ๊บก็ เล่นเลยก็คือแบบมันก็จะเพิ่มแบบวันละหน่อยละหน่อย
วันละนิดละหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนี้คือเขาก็แบบอาการก็เริ่มปกติแล้วดูเลยแบบมันเริ่มแบบร่าเริงหน่อย มันก็จะหน่อยหน่อยแล้วก็เพิ่มขึ้นไป แต่ถ้าลงก็คือแย่แล้วต้องไปหาหมอแล้ว ต้องอาจจะได้ฉีดยา ตอนนี้ไม่ต้อง
แต่ไม่ต้องได้เจาะเลือดแล้วเนาะ
ไม่ต้องอะไรสักอย่างแล้ว
อ๋อหายดี
เหลือแต่ ให้กินอย่างเดียว
ให้กินหญ้า
ให้กินหญ้าครับ
กล้วยอ้อยก็กินช่วงกลางวันแล้วนะครับผม
กล้วยอ้อยเมื่อกี้ไลฟ์สดก็ได้กินเยอะแล้ว
ช่วงเย็น ได้กินเยอะแล้วนะครับผมแต่ช่วงเย็นนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ตอนเย็นก็ไม่มีใครไล่ก็จะเอาที่ไหนครับ
กินไปแล้ว
ไม่มีครับ
<laughs> ไม่ได้ควานยังไม่มีจะกินใช่ป่ะ
ถอย ตอนนี้กำลังปลูกอ้อยให้ขุนศึกอยู่ยังเล็กๆอยู่
เออปลูกอ้อยให้ดีกว่านะครับ ถ้าว่าซื้อให้นี่คง
มะละกอนะครับ
ฮะซื้อให้นี่คงไม่มีมั้ง
ไม่ไหวครับแต่ถ้าปลูกก็คือว่าโตขึ้นมาแล้วก็ตัด
<laughs> เออใช่
ก็ทยอยตัดมันก็จะขึ้นเรื่อยๆตัด ถ้าซื้อก็หลายนะครับ
อ่า <laughs> ซื้อก็หมดเลย
ซื้อจริงก็
<laughs> แต่ก็ซื้ออยู่ใช่ไหมซื้ออยู่นานๆทีนะครับ
ก็นานๆทีนึงก็มีบ้างแหละครับ
ไม่ใช่ไม่ซื้อนะ <laughs> โอ้คุณศึกเราหายปกติดีแล้วนะครับโอเคนะครับ ก็มาดูอัปเดตอาการคุณศึกกันนะครับผม โอ้ไปดูคุณออสกันบ้างนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ดูนะครับ
เดี๋ยวจบแล้ว ออกมา วิดีโอเองนะ
ดูนะครับ คุณออสเรานะครับ นี่ วันนี้เป็นไงบ้างสุดหล่อออสเอ้ยฮะ ออส ฮะไปไหน โอ้กินหญ้าครับผมนี่ฮะ หลักก็แฉะมากเลยนะฝนตกนะครับผม ฝนตกก็หลักแฉะๆหน่อยนะครับ ดูดิครับ ยังใกล้ไม่ได้นะครับผม แต่เราก็ เก็บอึทุกวันนะครับผมทำความสะอาดหลักเขานะครับ ให้หญ้าให้น้ำนะครับผมนี่นะฮะ ก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับ ช่วงนี้ก็คุณออสเราก็อยู่กับที่นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผม ช่วงนี้เราก็คลุกคลีกับคุณทรัพย์เราเยอะสักกว่านะครับ เพราะว่าคุณออสเราก็อยู่กับที่ไม่ไปไหนนะครับ นี่ฮะ ก็สบายดีนะครับผมสบายดีมาก ดูครับดูขาดิครับ การกินไขว้เลยนะครับ ไขว้ขากินเลยนะคุณออสนะออสเอ้ย ออส ว่าไงอ๊อด เสียงไปไหน เสียงครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับเร็ว ครับมา ครับก่อนเร็ว เสียง ครับก่อน ว้าว คืออ๊อดนี่เวลาเขาหวัดดีก็จะเสียงออกจากที่ปากนะครับ เสียงดังมากนะครับผม นี่นะครับ คุณอ๊อดเรานะครับ ก็สบายดีนะครับผม ก็อยู่ดีกินดีมากนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศในภูเขาของเรานะครับ ดูดิครับ นี่นะครับ นี่ฮะ คุณทรัพย์เรานะครับผม ดูดิครับ บรรยากาศที่ปางของเรานะครับ บรรยากาศสดชื่นมากนะครับผม ว่าไง คุณทรัพย์ ทรัพย์จ๋า ว่าไงคนสวย สวยมากเลย แหม อิ่มไหม อิ่มไหม วันนี้กินอิ่มไหม อิ่มไหมลูก อิ่มมากเลยเหรอ ฮะ โอ้โห นะครับ วันนี้ไปป่านะครับ กลับจากป่าดูที่ท้องนี่ครับผม เดี๋ยวนี้เป็นสาว สาวป่าแล้วนะครับผม คุณทรัพย์ ฮะ คุณทรัพย์จ๋า เป็นสาวในป่าแล้วลูกฮะ เป็นช้างป่าแล้วเหรอตอนเนี้ย คุณทรัพย์เป็นช้างป่าแล้ว <laughs> นี่นะครับ เราอยู่คุณทรัพย์เรานะครับ คุณทรัพย์มานี่ลูกมา เร็ว ทักทายคุณศึกเหรอฮะ คนสวย สวยจ๋า มานี่มา เร็ว มานี่ มา เร็ว นี่นะครับผม คุณทรัพย์ คนสวย คนสวยจ๋า โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ติดตามกันนะครับผม นี่ครับ คุณทรัพย์เรานะครับ แล้วก็คุณอ๊อดนะครับ ก็สบายดีนะ คุณศึกเราก็หายดีแล้วนะครับ ก็ยินดีกับคุณศึกด้วยนะครับ หายดีแล้วนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงคุณศึกก็บอกเลย คุณศึกหายดีปกติแล้วนะครับผม ใช่ไหมคุณทรัพย์ คุณทรัพย์สบายดีไหมลูก สบายดี สบายดีมากๆ เลย กินอยู่นะครับ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะคนสวย อ๋อ โอเคนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ครับ นี่นะครับผม นี่กระท่อมของเรานะครับผม แล้วก็ขุนศึกนะครับ นี่นะครับ บ้านของเรานะครับ ฝันดีนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ คุณทรัพย์